สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู อ่า ที่ประกวดวัวเนาะ ที่บุรีรัมย์วีโก้สองล้านนะคะ ไอ้เจ้าวีโก้สองล้าน
ครับประชาสัมพันธ์ไปยังโคอเมริกันบราห์มันเพศผู้รุ่นคาร์ฟสีแดงนะครับ คลาสที่เจ็ดคลาสที่แปดนะครับขอให้ท่าน
เจ้าจัมโบ้
เขาไม่ใส่ไอ้นั่นเนาะเขาใส่อย่างนี้กันหมดเลย
ครับประชาสัมพันธ์ไปยังโคอเมริกันบราห์มันเพศผู้
ใบบุญ
รุ่นคาร์ฟสีแดงนะครับคลาสที่เจ็ดที่แปดนะครับ
สวยจังเลย ไอ้เหี้ย อะไรอะยือหือ เพศเมีย น่ารักจังเลย นอนพักผ่อนนะเจ้าค่ะ <laughs>
ขี้ฝุ่นเยอะขนาดนี้ขึ้นรับไม่ได้ นั่งเฉยๆก็ขี้ฝุ่นขึ้นคุณ วัดเลย โอ้โหมันยิ่งก็ไปฝึก
ครับประชาสัมพันธ์ไปยังโคอเมริกันบราห์มันเพศผู้ รุ่นคาร์ฟสีแดงนะครับคลาสที่แปด ลำดับที่ยี่สิบนะครับ จากที่หน้าลานประกวดเลยนะครับ
นครปฐม
ให้ท่านไปขยับรถของท่านออกจาก หน้ารถคณะครูอาจารย์หน่อยนะครับตอนนี้คณะครูอาจารย์ออกมาได้ขยับรถของท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไอ้นี่เต็มเลยอะไอ้หนังทอง
อันนี้ อันนี้คือไม่จำไม่ได้ตัวนี้ อันนี้อายุ
เก้าเดือน
อันอันนั้นลูกผสม
ฝุ่นมันเยอะมากเลยเป็นสายพันธุ์เลย
แปดนครราชสีมานะครับ หมายเลขทะเบียนขอไข่วอแหวนหนึ่งหนึ่งตอนนี้รถของท่านจอดขวางรถของครูอาจารย์อยู่นะครับ
แพนด้า
ขอบคุณครับ
มีแพนด้า ตาดำ อ๋อ น่ารักมาก
กิน
<laughs> ขอกินด้วย ขโมยกิน
อืม แต่นั้นเราตัวใหญ่กว่าเข้าไม่ได้ อันนี้ตัวเล็กดูเขาจะเนี่ยมันใหญ่กว่ามันเข้าไม่ได้
กินแล้วไม่สนใจใครแล้ว